สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คุณผู้ชมฮะโอ้โหเกิดถูกยุคมากสำหรับทางด้านของแฟนๆฟุตบอลเพราะว่าวันนี้สองคนนี้คือกองหน้าจอมทำลายสถิติคนหนึ่ง เมสซี่มีโอกาสจะยิงประตูมากที่สุดในลีกสเปนส่วนอีกคนหนึ่งสถิติบ้าระห่ำเรื่องสองคนนี้บวกกับแมงมุมยักษ์เอ๊ะคืออะไรเรา จัดไป บาร์ซ่าเจ้าบ้านในชุดแดงครับเมสซี่ขออีกแค่ลูกเดียวจะตีเสมอสถิติยิงสองร้อยห้าสิบเอ็ดประตูและเขาทำได้ในนาทีที่ยี่สิบคุณผู้ชมครับบาร์ซ่าขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดประตูในลีกสเปนเป็นเจ้าของสถิติร่วมกับเตลโมซาร่าเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูว่าจะทำลายได้หรือไม่นะครับ เข้าครึ่งหลังกลายเป็นบาร์ซ่าครับยิงเข้าประตูตัวเองนะครับทางด้านของเซบีย่าตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะไม่แน่แล้วแต่ว่าสองนาทีต่อมาเนย์มาร์ สองหนึ่ง ครับบาร์ซ่านำอีกครั้งหนึ่งนะครับนาทีที่หกสิบสี่ฮะตอนนี้ทั้งสนามลุ้นกันแล้วนะฮะว่าเมสซี่จะยิงได้อีกหรือไม่ลุยส์ ซัวเรส ชิป และเป็นอีวานราคิเตเชดเข้าไปสามประตูต่อหนึ่งคือชนะแน่นอนแล้วฮะบาร์ซ่าแต่แฟนๆในแคมป์นาวลุ้นอย่างเดียวครับว่าขอให้เมสซี่ยิงอีกลูก เมสซี่มาแล้วฮะเมสซี่จะทำยังไงเมสซี่แตะออกซ้ายให้กับทางด้านเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่สองร้อยห้าสิบสองประตูครับทำให้เขาเป็นดาวยิงสูงสุดแห่งลาลิก้าแต่เพียงผู้เดียวในวัยเพียงยี่สิบเจ็ดครับทั้งสนามลุกขึ้นยืนสดุดีและเพื่อนร่วมทีมบอกว่านี่เป็นวินาทีที่สุดยิ่งนี่ฮะโอ้โหฉลองเลยครับเมสซี่ได้ใจแล้วครับคุณผู้ชมฮะสองคนเอาไม่อยู่เมสซี่แห่เข้าไปชิงกันเนย์มาร์ลิโอเนลเมสซี่ แฮตทริกคุณผู้ชมครับเป็นลูกที่สาม สองร้อยห้าสิบสามประตูในลีกสูงสุดของสเปนเป็นสถิติใหม่ที่จะเพิ่มต่อไปอย่างแน่นอนนะครับบาร์ซ่าถล่มเซบีย่าไปห้าประตูต่อหนึ่งเมสซี่สามประตูคนเดียวฮะแล้วก็ตอนจบเกมนะครับทางด้านของบาร์เซโลนาก็มีการทำวิดีโอสดุดี เมสซี่อารมณ์ดีฮะปกติไม่เห็นแกยิ้มอย่างนี้นะฮะ และเพื่อนร่วมทีมก็ให้เกียรติเมสซี่โดยการ ตั้งแถวให้เกียรตินะครับนักเตะที่หลายคนเชื่อว่าเก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมากลับบ้านพร้อมกับลูกบอลนะฮะและสถิติใหม่สอง ห้า สาม ส่วนคู่แข่งของเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดซัดอีกสองครับพาเรอัลมาดริดบุกชนะเออิบา สี่ศูนย์ เท่ากับว่าสิบเอ็ดนัดในลีกสเปนโดซัดไปละยี่สิบประตูนี่คือตัวพ่อนักสร้างสถิติแห่งเรอัลมาดริดจากสุดยอดนักยิงพรุ่งนี้ผมพาฟินสุดยอดโชว์มัน นี่คือโอลิมปิกส์ของดีเจระดับโลกและขาแดนซ์ แมงมุมที่ดังที่สุดในโลกบุกเมืองไทยพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬาแชมป์